Så filma ut det havet har du det.
ว้าว Alla det våra musslor här. เบิ่งดูพี่น้องมีแต่บักหอย มีแต่หอยไอ้ ฮะ ป๊าด เต็มเลย ป๊าด หอยจี ว้าว Det är jättemycket. อดัมตุมุติมีนี่มีแต่บักหอยเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่ง ป๊าด ทิโท ปาดปาด บ่มีผู้ใดไงผู้ใดแงะเลยตัวนี้ ดงบักหอยแมงภู่จ้าพี่น้องจ้า ปาดปาดปาด ฮะ Men mamma inte ta idag, älskling. Mamma titta bara. เบิ่งดูพี่น้อง แล้วเห็นบ่ แล้วเห็นบ่ แม่น้องเอมิลี่สิซูมมาใกล้ๆนี่จ้า เบิ่ง ทั้งบักหอยนางรมแมงภู่ เป็นจุ่มกันเลยจ้าพี่น้อง ป๊าดโถ เป็นคลื่น เป็นคลื่น มีแต่บักหอยนางรมเด้อจ้ะพี่น้อง บ่มีอัน โอ้ย บักหอยแมงภู่กับบักหอยนางรมผสมกัน บ่มีหญ้าจ้ะ บ่มีอันใดสาหร่าย มีอย่างเดียวเลยจ้ะพี่น้อง ป๊าดโถ พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีจ้ะ มื้อนี้แม่น้องเอมิลี่พามาเบิ่งดงบักหอยแมงภู่กับดงบักหอยนางรมจ้ะ แต่ว่าน้ำเพิ่นยังทันได้ลง บักหลายเลยพี่น้อง เกิดมาแม่น้องเอมิลี่ก็บ่เคยเห็นหลายจั่งซี้จักเทื่อดอก มีแต่งมกับจกเอา มารอบนี้หลายคักจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งนำแม่น้องเอมิลี่เลยจ้า เบิ่งอยู่ในน้ำใสๆก็เห็นอยู่จ้ะ เพื่อมื้ออื่นก็เทื่อน้ำลงอีกก็สิมาแต่เช้า พ่อแม่พี่น้องก็สิได้เห็นชัดๆเลยจ้ะ มื้อนี้มาพามาเบิ่งวิว สุสานหอยชัดๆ โอ้ย พ้ออีกะปูนำ อีปูสีฟ้า สวยๆ พี่น้อง โอ้ยโอ้ย ไปไสล่ะ อย่างงามเลย เบิ่งมาหอยนางรมจ้ะ หอยนางรม เต็มเลยจ้ะพี่น้อง นั่น นี่เงา หอยนางรม วันอาทิตย์จังสิมาเก็บเอา มื้อกลับจังสิเก็บ ไม่รู้พี่น้อง โอ้ เยอะแยะเลย มีแต่หอยแมงภู่ สุสานหอยแท้ๆ พี่น้อง เบิ่ง บักหอยนางรมตัวนี้อ้าปากอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นมือแม่น้องเอมิลี่บ่ แม่น้องเอมิลี่สิซาวให้เบิ่ง เนี่ยเพิ่นงับแล้ว ตัวบักใหญ่เลย งัดออกบ่ได้ ป๊าด หอยนางรมยามมางามเลยพี่น้อง เบิ่งหอยแมงภู่ ปัดโธ่ ปัดโธ่ หน่วยใหญ่บ่ จับเบิ่งได้เป็นหยัง จะจับ ป๊าด พี่น้อง เบิ่งเป็นปุ่มเป็นโงน ดำๆ นี่แม่นหมดเลยเด้พี่น้อง ป๊าด น้ำลงเห็นไหม ป๊าดติโธ่ เป็นคลื่น เป็นคลื่น มีแต่บักหอย ป๊าด พี่น้อง น้ำก็บ่ลงให้เบิ่ง ป๊าด ทั้งหอยนางรม ทั้งหอยแมงภู่ ทั้งหอยนางรมก็หลาย ป๊าด สะออนหลาย ปัดปัดปัด พี่น้อง ตันเป็นตันเลยจ้ะ บ่มีแนวอื่นเลยจ้ะพี่น้อง มีตั้งแต่บักหอย เบิ่ง ป๊าด แต่บักหอย ตันเลย อันนี้บักหอยนางรม บักหอยนางรมก็หลายหลายพี่น้อง พุ้นน่ะ แต่หอยนางรมมีแต่โตพอกินเลยจ้ะ เอามาหอยนางรมอีก พุ้นน่ะ หอยนางรมแหม โตพอกินเลย แต่ว่าสะออนหอยแมงภู่หลายกว่า ปันดอกไม้อยู่ในน้ำ ป๊าด
Jag zoomar in ditt huvud bara, Emma. Jag är inställd på det.
Bästa fotot så är hennes huvud med hela tiden. Det är så.
มึง อันนี้บักหอย
Bästa fotot och så hennes huvud hela tiden.
บักหอยนางรมจ้ะอันนี้ โอ้ย
Ska ni ha mer?
ทั้งหอยนางรมทั้งแมงภู่
6-1.
ปาด
4-2. De har tagit ungefär 200 bilder. Alltså oj.
เบิ่งหน่อยนี่ หอยนางรมกับแมงภู่คู่กันเลย ป๊าด สุสานหอยแหละจ้ะพี่น้องเอ้ย มันหลายหลาย ป๊าด อันนี้หอย มีแต่หอยนางรม ตรงมาในหลืบน่ะมีแต่หอยนางรมเลยพี่น้อง
Annars simmar jag.
ป๊าด
Hur stort är det?
นางรมเหรอ
Nu får du ta hela foten.
หอยนางรมตัวนี้
Se på foten.
ป๊าด
Bröt foten.
มึงพี่น้องสะออนคักจ้ะ มึง ป๊าด มึง นางรมกันหลาย แมงภู่กันหลาย ป๊าดโถ สะออนคัก ป๊าด ทั้งนางรมทั้งแมงภู่ อันนี้อ้าปากจ่องป่องอยู่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย อ้าปากจ่องป่องอยู่ ป๊าด เต็มเลย โอ้ย น้ำลดมื้ออื่นเช้ามาจัดการ ป๊าดโถ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งหน่วยนี่ ป๊าด พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เพิ่นยังทันได้งับปากดีปานใด พวนน่ะ เพิ่นปูดน้ำใส่อ่ะ ปาดติโธ โคตรละ โคตรละ หอยนางรม ป๊าด ตัวนี้ก็อ้าปากอยู่จ้ะพี่น้อง ตัวนี้ก็อ้าปากอยู่ เจ้าสูตัวนี้ตัวใหญ่คัก ปาดติโธ อันนี้คือหอยนางรม ป๊าด สะออน สะออนหอย โอ้ย ทำไมมันเยอะอย่างนี้เนาะ